รัชนกระเบิดฟอร์มตบเฉือนพรปวีณ์ควงศุภนิดาลิ่วตัดเชือกสเปน มาสเตอร์ส เม รัชนกอินทนนท์นักตบลูกขนไกลขวัญใจชาวไทยมือวางอันดับ 4 ของรายการมืออันดับ 14 ของโลกทำศึกสายเลือดเฉือนเอาชนะรุ่นน้องร่วมชาติอย่างหมิว พรปวีณ์ช่อชูวงศ์มือวางอันดับ 5 ของรายการมืออันดับ 18 ของโลก 2-1 เกมในประเภทหญิงเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศการแข่งขันแบดมินตันรายการมาดริดสเปนมาสเตอร์ 2024 ทัวร์นาเมนต์ระดับเวิลด์ทัวร์ 300 ชิงเงินรางวัลรวม 210,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 7,560,000 บาทที่กรุงมาดริดประเทศสเปนเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา ไฮไลท์ในประเภทหญิงเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศเป็นการโคจรมาดวลกันระหว่างสองนักตบสาวไทยรัชนกอินทนนท์พบกับพรปวีณ์ช่อชูวงศ์โดยเกมแรกเป็นทางเมรัชนกกลับมาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเปิดเกมบุกใส่เป็นชุดใหญ่เอาชนะไปได้แบบขาดลอย 21-9 จากนั้นเกม 2 เป็นหมิว พรปวีณ์อาศัยจังหวะตบเอาชนะคืนได้บ้าง 21-19 ทำให้เสมอกัน 1-1 เกมต้องตัดสินในเกมสุดท้ายปรากฏว่ารัชนกตบได้เฉียบขาดกว่าเอาชนะไปได้ในที่สุด 21-19 สรุปผลการแข่งขันรัชนกอินทนนท์เอาชนะพรปวีณ์ช่อชูวงศ์ 2-1 เกม 21-9 9-21 21-19 ทำให้รัชนกผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับโคมังอายุคายาเดวีมืออันดับ 57 ของโลกจากอินโดนีเซียที่ชนะแครอทพรพิชชาชัยกีวงศ์มืออันดับ 43 ของโลกมาได้ 2-0 เกม 21-14 และ 21-16 ขณะที่อีกคู่ในประเภทหญิงเดี่ยวเมสุภนิดาเกตุทองมือวางอันดับ 6 ของรายการมืออันดับ 17 ของโลกเอาชนะปุซาลาสินทุมือวางอันดับ 2 ของรายการมืออันดับ 11 ของโลกจากอินเดียและเจ้าของแชมป์โลกปี 2019 ด้วยสกอร์ 2-1 เกม 24-26 21-17 22-20 เมสุภนิดาผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับคิมกาอึนมือวางอันดับ 3 ของรายการมืออันดับ 13 ของโลกจากเกาหลีใต้ ด้านประเภทชายเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศกันตพลหวังเจริญมืออันดับ 42 ของโลกแพ้ให้กับโทมัสจูเนียร์โปปอฟมืออันดับ 25 ของโลกจากฝรั่งเศส 0-2 เกม 14-21 และ 13-21